เมื่อขีดจำกัดของเครื่องยนต์ถูกท้าทาย ภารกิจสุดหินของน้ำมันเครื่องก็เริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางรอบเครื่องสูงสุด และสภาพการใช้งานที่ไม่ปราณี น้ำมันเครื่องคาวเทค Havoline จะยังปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีไหม หรือจะถึงจุดแตกหักก่อนถึงเส้นชัย เหตุการณ์จะเป็นยังไง ไปดูกัน เมื่อเครื่องยนต์ทำงานหนัก ชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ เช่นลูกสูบ แหวนสูบ วาล์ว และลูกปืนเพลาเข้าเหวี่ยง จะต้องรับแรงกดและการเสียดสี ความร้อนที่เกิดขึ้นภายในเครื่องยนต์จะเพิ่มสูงขึ้น เป็นสาเหตุให้น้ำมันเครื่องหมดประสิทธิภาพ ทำให้เกิดการสึกหรอเร็วขึ้น และอาจต้องซ่อมหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์ก่อนเวลาอันควร และหากน้ำมันเครื่องเสื่อมประสิทธิภาพ สมรรถนะของเครื่องยนต์ก็จะเริ่มถดถอย เครื่องจะเริ่มอืด ตอบสนองช้าลง รอบเครื่องขึ้นช้า อัตราเร่งแย่ลง และอาจเกิดอาการเดินไม่เรียบ ผลกระทบนี้ยังส่งผลต่อระบบส่งกำลังและเกียร์ที่ต้องรับภาระเพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะเกียร์อัตโนมัติที่อาจมีอาการกระตุก เกียร์ลื่น หรือเกิดความร้อนสะสมในน้ำมันเกียร์ ซึ่งอาจทำให้เกียร์พังเร็วกว่าปกติ น้ำมันเครื่องมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ โดยมีหน้าที่ดังนี้ครับ ช่วยลดการสึกหรอของชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่ภายในเครื่องยนต์ ดูดซับและถ่ายเทความร้อนจากชิ้นส่วนเครื่องยนต์ ป้องกันการเกิดสนิมและการสึกหรอจากการกัดกร่อน ล้างคราบสกปรกและกระจายเขม่าช่วยให้เครื่องยนต์สะอาด เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพิจารณาเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพมาใช้งาน คำถามก็คือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ ว่าน้ำมันเครื่องแบบไหนมีคุณภาพ น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพสูง เริ่มต้นจากการคัดสรรวัตถุดิบที่ดี และกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ โดยน้ำมันเครื่องผลิตมาจากการนำ base oil ผ่านกระบวนการผสมร่วมกับ additive หรือสารเพิ่มคุณภาพ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตของแต่ละแบรนด์แต่ละค่าย ด้วยเหตุผลนี้เองครับ ที่ทำให้น้ำมันเครื่องมีเกรดต่างกัน โดยน้ำมันพื้นฐานจะถูกแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มหลักๆ ครับ คือ กลุ่มที่ 1 เป็นน้ำมันแร่ที่ผ่านกระบวนการกลั่นด้วยตัวทำลาย ที่นิยมใช้ในงานอุตสาหกรรม เนื่องจากหาง่าย มีราคาถูก และคุณสมบัติทั่วไปใช้งานได้ดีพอสมควร กลุ่มที่ 2 เป็นน้ำมันแร่ที่ผ่านกระบวนการกลั่นแบบ hydrocrack ที่หนักหน่วงกว่าทำให้ได้ base oil ที่มีความบริสุทธิ์สูงมากกว่า 99% ทนความร้อนได้ดี มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น กลุ่มที่ 3 เป็นน้ำมันสังเคราะห์ที่ได้จากการกลั่นแบบ hydroisomerization ทำให้มีความบริสุทธิ์สูงมาก มีคุณสมบัติเด่นในเรื่องการทนความร้อนสูง มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน กลุ่มที่ 4 เป็นน้ำมันสังเคราะห์ชนิด PAO ที่มีคุณสมบัติเด่นด้านการทนอุณหภูมิได้ดี ทั้งร้อนและเย็น มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และให้การปกป้องเครื่องยนต์ในทุกสภาวะการใช้งาน กลุ่มที่ 5 คือกลุ่มที่นอกเหนือจากกลุ่ม 1 ถึงกลุ่ม 4 การใช้งานจะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติที่ต้องการเป็นหลักครับ ซึ่งน้ำมันเครื่องของ Caltex Havoline ผลิตขึ้นจากน้ำมันกรุ๊ป 2 และกรุ๊ป 3 ขึ้นไป โดยที่มีเทคโนโลยีการผลิตเป็นของตัวเองตั้งแต่ต้นทางทำให้สามารถควบคุมคุณสมบัติได้ตั้งแต่ Base Oil Additive และมีเทคโนโลยี Deposit Shield ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Havoline และสำหรับ Caltex Havoline ProDS Fully Synthetic LE SAE 5W40 จัดอยู่ในกลุ่มน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% สูตรพรีเมียมที่ผลิตจากน้ำมันพื้นฐานเกรดสังเคราะห์ ผสมผสานกับสารเพิ่มคุณภาพประสิทธิภาพสูงได้มาตรฐานล่าสุด API SP ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดของน้ำมันหล่อลื่นสำหรับเครื่องยนต์เบนซินครับ ซึ่งในวันนี้เราได้มาทดสอบในการแข่งสุดโหดอย่าง 25 Hour Super Endurance Thailand รายการนี้คือการแข่งขันแบบดวลความอึดของเครื่องยนต์ รถและนักแข่งยาวนานถึง 25 ชั่วโมง โดยเริ่มการแข่งขันตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นของวันที่ 21 ธันวาคม และจบลงในเวลา 5 โมงเย็นของวันที่ 22 ธันวาคม 2567 เป็นระยะเวลารวมกว่า 25 ชั่วโมงเลยครับ การแข่งครั้งนี้จัดขึ้นในสนามช้าง International Circuit เป็นสนามที่มีความยาว 4.554 กิโลเมตร จำนวนโค้ง 12 โค้ง โดยมีโค้งขวา 7 โค้ง และซ้าย 5 โค้ง ในส่วนของทางตรงจะยาวสุดประมาณ 1 กิโลเมตร เป็นสนามที่เหมาะสำหรับความเร็วสูง และมีโค้งเทคนิคหลายจุดด้วยกันครับ รถ 1 คันอาจใช้นักขับตั้งแต่ 4-8 คน และทีมงานอีกนับ 10 คน ความโหดของการแข่งประเภท Endurance ก็คือ รถจะต้องเจอกับการรีดเค้นประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลา เครื่องยนต์จะถูกใช้งานที่รอบสูงอยู่เกือบตลอด โดยที่สภาวะแวดล้อมเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาครับ นั่นคืออุณหภูมิจะเปลี่ยนไปตามชั่วโมงของการแข่งขัน จากอากาศเย็นในช่วงค่ำจนถึงเย็นที่สุดในช่วงกลางคืน ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่รถใช้ความเร็วสูงสุด และเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น อากาศก็จะเพิ่มอุณหภูมิสูงขึ้น จนร้อนสุดๆในช่วงเที่ยง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เครื่องยนต์จะต้องเจอกับความร้อนสูง เรื่องนี้จะส่งผลกับความหนืดของน้ำมันเครื่องที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ น้ำมันเครื่องที่ดีจะต้องมีค่าความหนืดคงที่ ไม่สูญเสียประสิทธิภาพในการปกป้องเครื่องยนต์ แม้จะต้องเจอกับอุณหภูมิ และสภาวะการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป และถึงจะบอกว่าเป็นการแข่งความอึดแต่ก็ยังมีการจัดอันดับผู้ชนะเหมือนกันครับ ดังนั้นตำแหน่งจบก็สำคัญเช่นกัน ทำให้การขับขี่ไม่ใช่แค่ขับให้ครบชั่วโมงเพียงอย่างเดียว แต่จะต้องมีช่วงที่เร่งทำรอบเพื่อให้ได้อันดับที่ดี หรือประคองตำแหน่งไม่ให้เสียอันดับนับว่าเป็นการแข่งที่มีครบทุกรสชาติเลยก็ว่าได้ครับ แน่นอนว่าส่วนที่ต้องทำงานหนักที่สุดก็คือเครื่องยนต์ ดังนั้นน้ำมันเครื่องที่เลือกใช้จึงมีความสำคัญมาก และมีผลต่อชัยชนะแน่นอน และน้ำมันเครื่องที่ Caltex ทีมไทยแลนด์เลือกใช้ในวันนี้ก็คือ Caltex Havoline ProDS Fully Synthetic LE SAE 5W40
Havoline เป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ Caltex นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สัญชาติอเมริกานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตลาดน้ำมันเครื่องมากว่า 120 ปีแล้วครับปัจจุบันนี้ จุดแข็งของ Havoline ก็ต้องบอกว่าผลิตจาก base oil ที่เป็นของเราเองและ additive ที่เป็นของเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการวิจัยและพัฒนาที่มันทำร่วมกันระหว่างตัว base oil ซึ่งเป็นน้ำมันพื้นฐาน แล้วก็สารเพิ่มคุณภาพที่เป็นของเราเองเนี่ยเวลาเราวิจัยร่วมกันมันจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดครับเทคโนโลยีเฉพาะเลยนะครับสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ Havoline ก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Deposit Shield นะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตัวเครื่องยนต์เองเนี่ยถ้า มีการใช้งานแล้วเนี่ยเครื่องยนต์มีความสะอาด หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลในระยะยาว อย่างเช่นพอเครื่องยนต์สะอาดแล้วเนี่ยการสึกหรอมันก็ต่ำอายุการใช้งานเครื่องยนต์ก็ยาวนานขึ้นนะครับในส่วนของเทคโนโลยี Deposit Shield เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง Caltex เลยครับ ศักยภาพของทีมแข่งที่มีประสิทธิภาพรวมกับคุณภาพของน้ำมันที่มีคุณภาพสูงเนี่ยผมคิดว่าเราก็คาดหวังที่จะเป็นเบอร์ต้นๆหรือเบอร์หนึ่งของสนามนี้
ปีนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก Caltex นะครับ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ในสนาม ซึ่งในปีนี้ เราได้ทดสอบใช้ในงาน Endurance นะครับรายการหนึ่งแล้วก็เราได้แชมป์เราได้ที่ 1 ในรุ่นของ Eco หลังจากที่เรานำมาใช้เราส่งข้อมูลกลับเข้าไปหาเจ้าของผลิตภัณฑ์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีการแจ้งว่า ตัวน้ำมันที่เราใช้กับรถบ้านเนี่ยมีสารหล่อลื่นหรือองค์ประกอบที่สามารถรองรับ รถแข่งได้ เรามีการถ่ายน้ำมันนะครับ แล้วก็ตรวจสอบง่ายๆว่าฟิล์มของน้ำมันขาดไหม ก็คือเราใช้ 1 หลอดแก้วนะครับ เราใส่น้ำมันเข้าไปครึ่งหลอดแล้วเราคว่ำนะครับ ถ้าน้ำมันคุณภาพดีจริงๆเนี่ยเขาจะลงมาเหมือนน้ำลงมาเลย โดยที่ไม่มีริ้วของน้ำมัน นะครับ แล้วก็ 2 ก็คือ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ 6 ชั่วโมง ตัวของน้ำมันเครื่องต้องดำ นั่นหมายถึงว่า มีการจับเขม่า ในห้องเผาไหม้แล้วชะล้างลงมาอยู่ด้านล่าง นั่นแสดงว่าตัวลูกสูบในกระบอกสูบเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่ครับผม รถบ้านเนี่ยคุณใช้ได้สบายๆ เพราะน้ำมันที่เราเอามาทดสอบก็คือน้ำมันที่หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป ถ้าเป็น Caltex ไม่แตกต่างครับ
ตอนนี้เราแข่ง Endurance นะครับ ตอนนี้เข้าสู่ชั่วโมงที่ 20 นะครับ ในการสู้ศึก 25 ชั่วโมงเพื่อพิชิตในการแข่งนะครับ น้ำมัน Caltex นะครับ ตอนนี้ยังสู้และยังลุยและยังพร้อมอยู่ครับผม
หลังผ่านไป 25 ชั่วโมง การแข่งก็จบลง รถแข่งหมายเลข 565 สามารถทำรอบการวิ่งได้มากถึง 598 รอบสนาม คิดเป็นระยะทางไกลถึง 2,715 กิโลเมตร ผู้ได้เห็นภาพระยะทางขนาดถ้าวิ่งจากแม่สาย เราจะไปได้ถึงสิงคโปร์เลยครับ โดยที่หลังจบการแข่งขัน เครื่องยนต์ยังสามารถใช้งานได้ดี บททดสอบครั้งนี้ทำให้เห็นว่า Caltex Havoline ProDS Fully Synthetic LE SAE 5W40 มีคุณภาพสูงในระดับที่สามารถใช้งานได้กับรถที่ใช้ในการแข่งขัน ยิ่งไปกว่านั้นผลการทดสอบสภาพน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วออกมาชัดเจนว่าน้ำมันเครื่องมีประสิทธิภาพสามารถทนความร้อนได้สูงทำให้มั่นใจได้ว่าความหนืดของน้ำมันเครื่องจะช่วยลดแรงเสียดทานของเครื่องยนต์ และให้การหล่อลื่นได้เป็นอย่างดี เมื่อเครื่องยนต์ต้องทำงานอยู่ภายในสภาวะที่มีอุณหภูมิสูง สารเพิ่มคุณภาพสูตรเฉพาะของ Caltex Havoline มีประสิทธิภาพในการควบคุมการเกิดคราบสะสมบริเวณแหวนสูบ สายพานราวลิ้น และกระโปรงลูกสูบ แม้ภายใต้สภาวะการทำงานหนัก และยับยั้งการเกิดออกซิเดชันช่วยป้องกันการอุดตันของตัวกรอง การก่อตัวของโคลนและสนิม อ่างน้ำมันเครื่อง กลไกวาล์วพร้อมทั้งช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบกรองไอเสียอีกด้วยครับ นี่แหละครับคือประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องสังเคราะห์จาก Havoline